อ้าวแล้วครับสวัสดีครับวันนี้เราก็อยู่กับ Pro XD Gamer ในเกม Driveahead กันนะครับผม วันนี้เราก็มาเล่นเกม Driveahead เหมือนเดิมตามเคย
มีแขกรับเชิญด้วย
แล้วก็มีแขกรับเชิญเป็น
คนเดิม คนเดิมตามเคยยูโรเสียไทย
คนเดิมนะครับ เอาละครับ ผมอัปโหลด เอ้ยไม่ใช่อัปโหลด อัปเดตเวอร์ชันนะครับผม ฮะ แป๊บหนึ่งเนี่ยครับ ผมก็เนี่ยครับ หน้าหลักก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ เปลี่ยนไปเยอะ ครับผมเราก็จะมาเล่นกันนะครับผม เสียงดังไปขออภัยเดี๋ยวผมเร่งเสียงเกมให้ครับผม โอเค แล้วก็มาเริ่มเล่นกันเลยเตืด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 บอกตืด
เล่นผิดโหมดเปล่า
ไม่อันนี้เล่นแบบนั้น ข้างบนนั่นคือใคร
น้ำขึ้นครับท่านผู้ชมแล้วบอก
น้ำขึ้นให้รีบตักตามสุภาษิตช่วยนะครับผม เอ๊ะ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 
ว่าคุณฉี
เขาบอกว่าให้ defense 5ตัวป้องกัน5ตัวนะครับผม
นั่นคือค่าจากการหัก
มาดูกันว่าผมจะทำได้หรือไม่ ติดตามใน Driveahead Japan ช่วย Driveahead Pro XD Gamer เดี๋ยว
เอาล่ะเฮ้ย จริงเขาชื่อเจแปนเปล่าวะอาจจะใช่ก็
จ้า เฮ้ยรถคันนี้ลอยน้ำได้ เฮ้ยรถคันนี้ลอยน้ำได้ อันนี้ความรู้ใหม่นะครับผมเพิ่งรู้แปล
ผมรู้ตั้งนานแล้วเพราะผมเคยลองทำแล้ว
เอาครับเราก็จะมาลองดูกันนะครับผม
OXD
อะไรครับกำลังอัดคลิปอยู่ หล่นแล้วเห็นไหม <laughs> อย่ากัส แป๊บหนึ่งขออีกตาหนึ่ง เอ๊ะไม่เอาไม่เอาโอเค ให้รถหมากระดิ่งมา
แหวนตายแหวนออน
มา
OXD เกมเมอร์ออน
จิ้งจอง
บังอาจมาก นี่ตัวเองตายจบ
กันเลย หาเขาตาด้วยนะ โอเคถึงตาครับผมแล้วคือโยเซไทยมา
อ้าว
ก็อย่างบ้ามาก
ดับนะครับ
กูขอใหม่ก่อน
เดี๋ยวพี่ขอเล่นก่อนโอเคเราก็จะมา2 นาทีโอเคเราก็จะเล่นนิดนึงนะครับผมวันนี้เราจะอัดไม่เยอะเราอัดนิดเดียวพอ
เราจะอ่านแบบหนึ่งคน
ตืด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 โผล่
เฮ้ยพ่อมา ไม่ใช่
หลอน
เชื่อได้เชื่อเดี๋ยว
เชื่อด้วยแป๊บหนึ่งแป๊บนึง ตืดตืด
โบเอฟดีเกมเมอร์จะชนะหรือโยเซไทยจะคน
ตืด ฮากัส
อะไรจะเป็นผู้นะ
ตืด
เด็กหญิงอนัทแสงศักดิ์
โบเอฟดีเกมเมอร์หรือยูโรเซไทย
เฮ้ยอย่าดิเดี๋ยวเสียสมาธิหมด
ใครจะ ชนะ มาดูกัน
โอเคพอเล่น2 คนนะครับพอแล้วอะไรเดี๋ยวไอตูน <laughs> เอาเราก็จะมาเล่นกันเหมือนเดิมนะครับผม เรารถที่เราจะเล่นนะครับ ก็จะเป็นรถ เอารถคันใหม่มั่ง ผมเพิ่งรู้ในความรู้ใหม่นะครับ ว่ารถคันนี้ลอยน้ำได้
ผมรู้แล้วนะ
เนี่ยคันนี้ลอยน้ำได้ ผมเพิ่งรู้ เฮ้ย เจอละ
อยากใช้รถคัน เนี่ย นะ
เติบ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 โอเคเราก็มาเริ่มกันเลยนะครับ เฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงพลิกด้านก่อน
ไปเริ่มกันที่ผับ
เฮ้ยไอ้บ้าไปฝั่งนู้นไปฝั่งนู้นยูโร
แล้วพี่ครับให้ยังไงครับขอบคุณครับ
จังหวะนี้นะครับ เกมได้ค้างเรียบร้อยครับผมเฮ้ยแล้วกลับกันมาอีกครั้งหนึ่งนะครับมัน
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
หลังจากที่มันค้างไปนะมานะครับยูโรเรื่องรถดิ
ไอครีมอะไรราศีอะไรราศีของแม่งไม่รู้
นะครับนะครับ โอ้ยเยอะ
แฟนเกิดราศีอะไร
ราศีมังกือ
มังกะโปโปกือ
เขาเกิดราศีกรกฎ
เริ่มกันเลยครับแป๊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 บ
เริ่มที่โรงเรียนเลยครับ
อ้าว
เริ่มโรงเรียนประทุม เอ้ยไม่ใช่โรงเรียนเลยฉลาด
มาแล้วอุ้ยเพลง
ตูม ฝั่งแดงได้ตายหน้าทิมไปแล้วจังหวะนี้เอามาจะคว้าไหมคว้าไหมไม่คว้าเอาหน้าทิมโอ้โหตายหาเลยโอ้
เอาละครับ เอาครับมีคนภาค
ฮ่าฮ่าเอาตายตายตายแม่สีแดงสีแดงตายสีแดงตายสีน้ำเงินตายตามไปอีกตัวนะโอ้ไม่ตายแล้วสรุปใกล้จะจมน้ำกันทั้งคู่ตายไหมตายไหม
มีคนภาคให้ มีคน เอ๊ รถเราลอยน้ำได้
ตายแน่
<laughs> รถลอยน้ำ โอเคครับ
สีแดงเป็นฝ่ายชนะ
เดิ
โอเคครับ
เพราะห่วงยางติดไว้ใต้ท้องรถนะครับ
โอเคครับแล้วก็มาเล่นกันต่อนะครับ
แล้วดูอย่างสีฟ้าครับไม่มีอะไรติดเลยสีแดงตายไปแล้ว
มีคนพากย์ให้นะครับสนุกดี ก็ขอบคุณคนพากย์มากครับพากย์ได้โคตรดีเลยชายแห่งห้องทั้งสอง
เขาคือการ์ตูนครับ เอาตายแล้วสีแดงสีแดงมันกากอะไรอย่างงี้โดนสีฟ้าถล่มไปแล้ว
เอ๊ะเดี๋ยวดูคำ
สีฟ้าอ่อนสีฟ้าอ่อนไม่สีแดงตายเอาสีฟ้าตายเองครับโอ้โห
โอ้ยครับ
มีคนบ้าโหขอบคุณครับ
จากการสีแดงตายแล้วสีแดงมันกากกว่าสีน้ำเงินนะครับ
โอ้ยครับ
เอาแล้วเกมมาปุ๊บสีแดงตายหรือสีน้ำเงินตายตายไม่ทั้งคู่เอาสีแดงตายสีน้ำเงินได้แชมป์
พอ ยังไม่ตาย โร
สนามนะ
เอาเดี๋ยวสีฟ้านะเดี๋ยวสีน้ำเงินตายตาม
เอ้ย
นี่พี่เจอทำไมทำ
นึกว่ามวยไทย
ตาย สีไหนที่จะเป็นตายสีไหนสีแดงสีฟ้าชนะสีแดงอ่อนอะไรอย่างนี้
อุ้ย สวัสดี แด ง มาดูเถอะอันนี้ฉันใช้รถกากา
ผมจะเล่นรถที่กากที่สุดในโลกของผมนะครับนี่ครับ
เกือบค้างแล้วรอบสองเลยครับเนี่ย
กระโปรงทั้งคู่แล้วมาเถียงกันครับ
นั่นคือรถคันนี้นั่นเองเลยเดี๋ยวผมขอ
กากครับกากทุกคันเลยครับไม่ต้องเถียง
ถ้าคุณเลือกคนนั้น ผมขอ
เกมนี้ผมไม่ได้เล่นเลยครับแต่ผมรู้ครับ
เซียนเหมือนเรียนมา
แต่ผมขอเล่น
ไม่ครับเซียนเหมือนไม่ได้เรียนมาครับ
เรียนเหมือนเรียนเลย มา
ผมไม่ได้เรียนนี่ครับ
3 3 2
ไอ้เงียบ
1 0
เอาละครับ ฮอตแข่งกับฮอตนะครับมอเตอร์ไซค์
เอาตายไหมตายไม่ตายตาย
เอ้ยเอาหัวไป
อ้าวมาถึงสีฟ้าตายแล้วสีแดงได้แชมป์เลยนะยังเหลือสีฟ้าครับ
พูดเลย
จากการแม่เลยตาย เอ้าตัวอะไรไม่ชน
มึงด่าพ่อกูเหรอไอ้สัตว์เลย
กูเรา
พ่อมึงไง
นี
ยอมไม่ให้ตาย
่ปื้มดิ
เลยอ้าวไปแล้วเอาจังหวะนี้เอาสีไหนตายสีไหนตายโอ้โหสีฟ้าตายโอ้สีฟ้ามันกะโหลกใช่ไหมครับ
ไปกัน ผมเอากันลงเขาว่าสีผมกันลงครับ
โอ้ สีฟ้ากะโหลกอะ เอ้ยไม่ตายตายสีแดงตายสีฟ้าหรือสีแดงสีฟ้าตายสีแดงได้แชมป์
ปื้ม
สีฟ้าตายไหมสีแดงรอดสีแดงตายไหมสีฟ้าตายตามเราสีแดงชนะคือเสมอ
โอ้ เฮ้ยยูโรเนี่ยนะจะให้ไอตูนชายแม่งพา
จากการเอาเลย
โอ้ขึ้นการบิน
สีแดงตายแล้วสีน้ำเงินได้ที่ไป เอาอีกรอบเอาอีกรอบเอาอีกรอบเอาไงวะเอาไงวะสีฟ้าสีแดงชนะไปสีฟ้าอ่อนนะ
โอเคเปลี่ยนรถนะครับผม ตาสุดท้ายครับตาสุดท้ายตาสุดท้ายแล้วเดี๋ยวเราเล่นธรรมดา
ตามแผนแต่ถ้าจะยังไม่ท้ายสุดใช่ไหมครับผมเครียดแล้ว
เอาตกใจนึกว่าพ่อมา
มาเลย
เอาครับแทง vs Monster Truck นะครับผม เด้อ
เอาจากกันโอ้โห มาถึงสีแดงล่วงลงไปแล้วอ้าวสีฟ้าได้ล่วงไปตามเอายิงไม่ยิงก็มั่วครับโอ้โหเดี๋ยวทางเป็นทางสีแดงเป็นของบิ๊กฟุตทับรถถังตายหากันไปแล้ว สีแดงได้ที่ไป
โอ๊ย เด็ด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 
เอาจากกันเอาสีแดงตายสีฟ้าตายแทนสีแดงอีกแล้ว
โอ้ยหา
อีกรอบอีกรอบเดี๋ยวดูสีแดงตายจริงๆฮะรอบนี้ เดี๋ยวให้ดูว่าสีแดงเขาตาย เห็นไหมโดนยิงยางไม่เป็นไรอ้าวสีฟ้ายิงมั่วตุ้มเห็นไหมสีฟ้าตายอีกแล้วสีแดงได้อีกแล้ว
โอเค
ใครกระเด็นว่าตอนนี้ เอาตายตายไหมโอ้ สีแดงได้อีกแล้วถึงครั้งสุดท้ายถ้าสีแดงได้จบเกม
ยังชนะ ยังชนะ เอ๊ะ
ล่วงลงมาตุ้มสีแดงชนะอีกแล้ว
อะไรมา
ก่อนแล้ว
ทางสีฟ้าได้จบเกม
ใคร เอาละครับสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์ subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
พูดช้าได้ไหมฟังไม่ทัน